ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เชียงรายอืมเชียงรายก็เมื่อคิดถึงเชียงรายก็ต้องคิดถึงวัดร่องขุ่นเนาะก็เป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังของ ไอ ของวัดนะก็จะเป็นโซนด้านหลังที่เขากำลังจะเริ่มสร้างก็ ดูเอาเนาะ อาคารก็สิ่งก่อสร้างก็กำลังสร้างขึ้นอีกเยอะอืมก็ด้านหน้าก็รู้อยู่แล้วว่าความสวยประมาณความสวยอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอืมก็ลองมาชมด้านหลังกันดูนะถ้ามาแล้วก็มีเวลาก็แวะเข้ามาด้านหลังก็สวยโอเคครับ วัดร่องขุ่นของอาจารย์ขวัญชัยเป็นคนสร้างไว้อืม ก็จะมีศิลปะอยู่ด้านหลังก็คือการตกแต่ง ลวดลายอัน ตระการตาของทางวัดอืมเป็นการออกแบบของอาจารย์ขวัญชัย ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ จะถึงนรกมั้ยทางขึ้นจะเป็นนรกและสวรรค์